สวัสดีครับ วันนี้ช่างเจมส์พามาชมผลงาน งานหลังคาเหล็กทรงที่ทันสมัยอีกทรงหนึ่งนะครับ ในตอนนี้ครับผม หลังนี้เป็นหลังคาเหล็กมุงแผ่นเมทัลชีท PU โฟมท้องสีขาวครับ ลูกค้าต้องการให้โครงหลังคาและเสา ลักษณะออกมาที่ไม่ค่อยเหมือนที่อื่นที่เราทำทั่วไปครับ เราทำทั่วไปเป็นทรงโมเดิร์นซ่อนรางน้ำก็จะเป็นเสาคู่นะครับ ก็มีการเล่นเหล็กโชว์แล้วก็ตัวโครงสร้างด้านนอกก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ แต่ชุดนี้หลังนี้ออกแบบโดยเฉพาะสำหรับความต้องการของลูกค้าที่อยากจะให้ไม่เหมือนใครนะครับช่างเจมส์จัดการให้รางน้ำลูกค้าขอเป็นสีดำครับผมท่อสีดำ ก็งานนี้ก็สวยงามออกมาประมาณนี้ครับผม รับรองรับประกันแข็งแรงทนทานแน่นอนครับ นี่ครับท่อน้ำลงด้านข้างนี้ลูกค้าอยากให้ลงด้านข้างแล้วไปลงที่ สวนผักแปลงผักของลูกค้าช่างเจมส์ก็จัดให้ครับผมนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศตอนเย็นที่จะส่งงานครับ นี่ก็รอตีนเสาให้เรียบร้อยครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับแข็งแรงมาก สวยงามด้วยครับผมทรงนี้ก็เป็นทรงที่ค่อนข้างที่จะหาดูยากนะครับเพราะว่าเป็นทรงที่ ไม่ค่อยเหมือนใครที่เราออกแบบ ตามความต้องการของลูกค้าครับผม แต่ก็เสริมความแข็งแรงให้อย่างมั่นคงไม่ต้องกลัวเรื่อง ลมเรื่องน้ำหนักนะครับผม น้ำลงแบบสบายๆครับ นี่ ก็เหล็กดัดทั้งหลังมุ้งลวดทั้งหลังก็ช่างเจมส์ก็จัดให้เหมือนกันนะครับเป็นลูกค้าเก่าต้องขอบพระคุณลูกค้าเก่ามากๆนะครับที่ไว้ใจ ทีมงานของช่างเจมส์ให้ดูแลงานตลอดมาครับผม ก็ดูภาพมุมไกลครับ ก็สวยงามครับสีขาว นี่ครับ หลังคาสีขาวครับเป็นสีที่สวยมากเข้ากับตัวบ้านทุกหลังครับผม ครับสนใจติดต่อช่างเจมส์ได้ครับขอบคุณมากครับ